นายกครับ
นายกครับตรงนี้นะครับ
มีอะไรบ้างไหมครับ
นายกครับท่านอนุทินครับขออนุญาตครับ
ท่านตัดอะไรเป็นพิเศษ
คณะรัฐมนตรีทุกคน ได้รับพระราชทานพร ผมเชื่อว่า คนพระบรมราโชวาทด้วยนะครับผมเชื่อว่า คณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยต่าง มีความปลื้มปิติแล้วก็ จะต้องทำงานสนองพระเดชพระคุณสนองพระมหากรุณาธิคุณอย่าง สุดความสามารถสุดชีวิตสุด สมองที่แต่ละท่านมี ผมได้ใช้กับ เป็นมงคลสูงสุด พวกเราได้
ฉันปลื้มปริ่มมากเลย
อยู่ท่านนายก
น้ำตาคลอเลย
อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ความในใจความในใจยังไงบ้างคะ
ที่ สามัญชนอย่างผม พึงจะได้รับนะครับแล้วก็ จะไม่มีทาง ทำอะไรนอกจาก ทำตามความจริงให้กับ ประเทศให้กับประชาชน
เรียกได้ว่าสละทั้งชีวิตและทุกอย่างได้หมดเลยเพื่อ
สละทั้งชีวิตให้ ราชบัลลังก์นี้ ทำมานาน
และจดจำวัน
ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม
ครับ ขอบคุณครับผมครับ
<laughs>